Welcome to Stamford Bridge.
สวัสดี ครับท่านผู้ชมครับ
Will you please welcome Southampton and
GOTJISIRI Channel นำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
Chelsea?
นัดที่
And here is the Chelsea lineup.
19 ของฤดูกาลเป็นเกมใน
Number 28,
วัน Boxing Day นะครับ
Azpilicueta. Number 15, Kurt
เชลซีเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนเซาแธมป์ตัน
Zouma. Number 33, Emerson.
วันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number 7, N'Golo Kante. Number 17, Mateo Kovacic.
ตารางคะแนนตอนนี้เชลซีอันดับ 4 นะครับ หลังจาก ที่สัปดาห์ที่แล้วบุกไปชนะสเปอร์ได้ทำให้พวกเขามี
And number 10, Willian.
32 คะแนนครับ ส่วนเซาแธมป์ตันครับเกมที่แล้วบุกไปชนะแอสตันวิลล่าได้ 3-1 ทำให้ตอนนี้มี 18 คะแนนครับ อันดับ 17 11 ตัวจริงครับ ของเชลซีผู้รักษาประตูเป็นเกปาลิซาบราก้าครับแผงหลังมีเซซ่าอาร์บิโตาเพิร์กโซมาโทโมริเอเมอร์สันอันกลางเป็นเอกโลกองเต้มาเตโอโควาซิสครับ และมีวิลเลียนเมสันเมาส์โพลิสิตเป็นกลางรุกและหน้าเป้าใช้แทมมี่อับราฮัมนะครับ เชลซีกับเซาแธมป์ตันครับ ทั้งคู่ต่างฝ่ายต้องการมี 3 แต้มนะครับ มาดูฝั่งเซาแธมป์ตันมาผู้รักษาประตูเป็นอลิสแมคคาร์ที่ครับ แฮนซิเซียแจ็คซิลเฟนยังเป็นเด็กแวนเบอร์ทรานแดนกาแพนมอซ่าเจนโปเจมบัตพาฟเลียฮอยแบกนาธานเรดมอนและหน้าเป้าใช้ทางด้าน แดนนี่อิงสู้กับโอบาเฟมี่นะครับ
Thank you, Stamford Bridge.
เซาแธมป์ตัน คะแนนเหนือ โซนตกชั้นเพียงแค่
Enjoy the match.
3 แต้มนะครับ ส่วนเชลซี ลุ้น top four ครับคะแนนห่างจากอันดับ 3 อยู่ 6 คะแนนนะครับ แล้วผู้ไล่ล่าอันดับ 5 อย่างเชฟยูไนเต็ดเนี่ย ห่างอยู่ 4 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าการลุ้น top four ในฤดูกาลนี้ยังเปิดกว้างอยู่เหมือนกันนะครับ คอซูมา โฟลิซิส ก่อนรับชมเกมต่อเราไปขอบคุณสปอนเซอร์ครับแป๊บหนึ่งครับ สปอนเซอร์ของเราครับกับ 5G Bet King ครับ add ไลน์ไปที่ @55gbet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุดณขณะนี้นะครับ ดูเกมกันต่อครับ วาเฟมี่ให้นันนี่อิงส์ แล้วเชลซีดักได้มาที่เมสันเมาส์ ติดฮอยแบกครับ มาที่วัดพลาวส์อิงส์ วาเฟมี่มาที่แดนนี่อิงส์ อิงไปไม่ได้ครับ บอกเชลซีโพลิซิส ให้อับราฮัมนะครับไปกลับมาที่คริสเตียนพูลิซิส ย้อนกลับมาโควาซิสให้พูลิซิส แต่อับราฮัมมาที่เมสันเมาฉลับโอ้โห โอ้ฉลับแต่ว่าไม่เข้ากรอบนะครับหรือว่า โอ้ไม่ฉลับเลยครับแม่ดูบอลอาจจะทำเหมือนจะฉลับนะครับเป็นสันเมาโอ้โห แม่บอลย้อยแล้วมันหลุดกรอบอะครับเมสันเมา คือมุมกล้องเมื่อกี้นี่มันเหมือนฉลับแต่ ก็บรรยายตามภาพไป แต่พอดูภาพช้ามันไม่โดนนะครับ บอลของเชลซีอีกครั้งนะครับวิลเลียน เมสันเมาส์ครับพูลิซิสย้อนมาโควาซิส เอเมอร์สัน มาที่โควาซิส อับราฮัม แล้วไหลไม่ทะลุครับ เทซิโซเลส เป็นโทมริมงดักได้ครับมาที่มาเตโอโควาซิส ไม่ผ่านวอร์ดพลาสครับบอลของทางเซาแธมป์ตัน เจเดโป ออบาเฟมี่วอร์ดพลาสวางยาวลึกไปถึงเกปาล่ะครับ ออกบอลยาวเกปาไม่อับราฮัมอับราฮัม แม่อาจจะโดนดึงนิดนึงทำให้จะจ่ายให้เพื่อนก็จ่ายเสียไปเลยนะครับ กลายเป็นบอลของฝั่งเซาแธมป์ตันวอร์ดพลาสออกขวาครับเป็นซิโซเลส อิงส์ให้มาที่โอบาเฟมี่ โอบาเฟมี่ซัดแล้วครับ <laughs> ตรงตัวเกปา แล้วเกปาออกมาครับอับราฮัม โอ้โหโหม่งเสียเลยครับแม่ไม่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นครับ เป็นลูกทุ่มของเซาแธมป์ตัน บาทรานทุ่มมาครับให้เบนเดเล็ก ข้ามเรดมอนชงต่อครับมาที่แดนนี่อิงส์ หนีอาซิโอต้าได้อิงส์ปัดมาแล้วครับติดโทโมริ มาที่ฟูริซิสอาจิวเชลซีจะสวน ฟูริซิส แฟน เชลซีเองก็เร่งเร้าแล้วครับตอนนี้ฟูริซิสอ้าวติดหอยแบกครับ บอกข้างลูกทุ่มของเชลซีเอเมอร์สัน โทโมริ โพวซิส มาที่ฟูริซิสครับกลับมาที่โควาซิส เมสันเมาส์ จิ้มต่อมากองเต้ออกขวาวิลเลียน แล้วจะให้กองเต้แต่ว่าสั้นไปครับแต่กองเต้ก็ตัดมาครับเมาส์ให้พูลิซิส แหวกแล้วให้ที่เมสันเมาส์โอ้โห ลิสเปกาที่โอ้ super save ครับว่า โอ้ชิงกันสวยครับพูลิซิสให้เมาส์ครับโอ้เสาแรกแต่ก็ต้องชมการยืนคุมเส้นของทางลิสเมคาที่ด้วยนะครับ โอ้เป็น super save เลยนะครับ ลูกเตะมุมของเชลซี เลียนเปิดมาเปลี่ยนทางด้วยซูมาและเป็นอาร์เชลต้าที่ซ้ำจ่อๆครับ เห็นทีว่า นี่ครับกวางออกมาที่อาร์เชลต้า 1-0 ครับเชลซีขึ้นนำไปแล้วครับโอ้โห คือถ้าไม่ซ้ำจากเสา2ก็ไม่แน่ใจว่าบอลจะเข้าประตูไปหรือเปล่านะครับ จะว่าครอสมาของวิลเลียนครับ โซมา มองตั้งมา โอ้ ก็มีโอกาสทั้งเข้าและไม่เข้าครับแต่ว่าเอาชัวร์ครับอาซิเวต้ายืนตรงนั้นก็ไม่ล้ำหน้าครับ ขึ้นมานาทีที่31ครับ เซซ่าอาซิเวต้ายิงให้เชลซีนำไปแล้วครับ1-0
Goal for Chelsea, number 28, Azpilicueta.
ไฮแบ็ก มาที่นาธานเดรดมอนด์ บอดเพลาครับย้อนกลับมาซีเฟนส์ เจมส์บอดเพลาส์ทางขวาเจเนโปมาที่แดนนี่อิงส์ติดบล็อกแล้วอิงส์ตวัดมาแม่ไปเข้าทางโทโมริ มาที่วิลเลียน อาสมิเวต้า มาที่วิลเลียนไม่ผ่านไรเบอร์ทรานครับ ลูกทุ่มของเชลซี กองเต้มาที่วิลเลียน จับไปเองไปเข้าเหลี่ยมเบอร์ทรานแล้วสวนมาติดเข้าซูมาสวนมาที่กองเต้นะครับ โควาซิตวางยาวอาซิเวต้ามงแม่แล้ว กลายเป็นเซาแธมป์ตันได้ทุ่มนะครับ ได้ทุ่มอีกครั้งครับเซาแธมป์ตันบอลโดนอาซิเวต้าออกข้างครับ เบอร์ทรานทุ่มมาไฮแบก เรดมอนด์มาที่ฮอยแบกครับเรดมอนด์อีกครั้ง ข้ามมาที่ซีเฟนส์ เมทัลเล็ก ฮอยแบก ข้ามมาติดอาซิเวต้าครับโทโมริย้อนมาอาซิเวต้าข้ามมาที่โทโมริ เมสันเมาส์ครับกองเต้ โควาซิสมาที่เมสันเมาส์ แน่นไปหมดครับ เมาส์แล้วงัดมาให้วิลเลียนได้วิลเลียนรับติด
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
แลนเบอร์ท รานย้อนกลับมาแล้ว โอ้เบนาเรก เอา ชัวร์ หรือว่าไม่รู้เตะผิดเหลี่ยมหรือเปล่าครับ ลูกทุ่มของเชลซี พอ3นาทีครับครึ่งแรก เป็นเชลซีเจ้าถิ่นได้ลุยต่อนะครับอาชิเวต้าไม่ผ่านแดนนี่อิงส์ บอลอยู่ที่แดนนี่อิงส์ อิงส์แล้วจิ้มต่อมา เรดมอนด์อิงส์ แล้วกลับไปที่นาธานเรดมอนด์เรดมอนด์โอกาสของนาธานเรดมอนด์โอ้โหเกปาปัดปลายมือครับโอ้เกือบจะตีเสมอได้ครับของทางเซาแธมป์ตันครับดูเรดมอนด์หลุดขึ้นมาครับ กดด้วยขวาครับ โอ้ต้องออกแรงเซฟเลยครับทางด้านเกปา เอาละครับก่อนจบครึ่งแรกลุ้นประตูตีเสมอครับของทางเซาแธมป์ตัน เปิดมาติดโควาซิส แถว2ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับจบครึ่งแรก เชลซีนำ เซาแธมป์ตันอยู่1-0นะครับ ประตูจากเซซ่าอาสฟิกุเอต้าครับนาทีที่31นะครับ ช่วงพักครึ่งครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับกับ 5G Bet King ครับ add ไลน์ไปที่ @55gbet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุดณขณะนี้นะครับ ตอนบรรยายเมสันเมาส์ยิงเนี่ยเหมือนนึกว่าจะฉลับ <laughs> มาคือบอล side มัน side ออกครับ แล้วจังหวะนี้ของทางเมสันเมาส์นะครับ กดด้วยซ้ายครับ แต่ว่าต้องชมอลิสแมคคาที่ครับมายืนคุมเสาแรกได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ปัดทิ้งออกไป ก่อนที่จะนี่ครับประตูขึ้นนำของเชลซีวิลเลียนเปิดมา โซมามง แล้วอาซิเวต้าโอ้โหเอาชัวร์ก็ซ้ำเข้าไปแล้วครับจอๆเลย หมดสิทธิ์ครับอลิสแมคคาที่ เซาแธมป์ตันก็มีโอกาสที่ตีเสมอได้เหมือนกันครับจากนาธานเรดมอนด์นะครับ โอ้กดด้วยขวาครับ แต่เกปาก็ ปัดได้ครับ เป็น super save ครับเชลซีนำเซาแธมป์ตัน 1-0 ครับในครึ่งแรกแล้วไปชมครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กันต่อครับชมเกมครึ่งหลังครับระหว่างเชลซีกับเซาแธมป์ตันครับ ครึ่งแรกเชลซีนำอยู่1-0นะครับประตูขึ้นนำจากเซซ่าอาร์ซิเวตา นาทีที่31นะครับ เมาส์ข้ามมาที่พูลิซิส หักข้อโอ้ ไม่แม่นนะครับติดฮอยแบก วัดพลาส เซโซเรสครับมาที่เจเนโป บอลโดยเอเมอร์สันออกข้างครับลูกทุ่มของเซาแธมป์ตันเสียส่วนเลยครับทุ่มมาเดลซีเฟน จะซิลเฟน มาที่เบเนเร็ก ติดโควาซิชแล้วครับ อับราฮัมจะมาโควาซิช เมาส์ โควาซิชเมาส์อีกครั้งโอ้แต่ขวานี่มีพื้นที่นะครับให้วิลเลียน ย้อนกลับมาครับให้โควาซิช โยกแล้วไปเองจะไปเองแหมไปเข้าเหลี่ยมเจมส์วัตพราวส์ ไปทางซ้ายครับเป็นเด็กให้รันเบอร์ตราน บอลโดนวิลเลียนครับออกข้างลูกทุ่มของเซาแธมป์ตัน ส่งมิชิบะชวยยี่ครับแทนแทมมี่อับราฮัมครับ ดูการเปลี่ยนตัวคนแรกของแฟรงค์ลัมพาร์ดครับ คู่นี้นัดแรกเจอกันที่เซนต์แมรี่นี่เชลซีครับบุกไปชนะเซาแธมป์ตันถึงถิ่นเลยนะครับ4-1ครับ แต่ฤดูกาลที่แล้วที่ แซมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยเสมอ 0-0 นะครับ เอปาครับให้เซซ่าอาซิเวตา วิลเลียน อาซิเวตาครับวิลเลียนอีกครั้งกองเต้ อาซิเวตาให้มาที่วิลเลียนไปแล้วครับวิลเลียนแล้วติด เบอร์ทรานโอ้ผู้ตัดสินเป่าว่ารัฐเบอร์ทรานฟาวล์นะครับ
Substitution for Southampton coming off the pitch, number 22, Nathan Redmond.
รอดบัคลี่ครับแทนเมสันเมาส์ส่วนเซาแธมป์ตันครับส่งทางท่าน เซฟานีบูฟาวครับแทนนาธานเรดมอนด์ ครับลูกฟรีคิกของเชลซี กองเต้งโอ้โหเปิด ทันหรือเปล่าวิลเลียนไม่ทันแล้ว ลูกทุ่มของเซาแธมป์ตันนะครับ หอยแบกมาที่เปเดเร็ก ซิโซเลส วัดพลาสวางข้ามมาเนโป้มองไปเข้าทางโควาซิสโควาซิสครับ บาร์กลีย์ย้อนกลับมาโควาซิส รอดบาร์กลีย์ พูลิซิสมาที่เอเมอร์สัน บาร์กลีย์ ต้องย้อนกลับมาครับโควาซิส เอเมอร์สันไปแล้วครับเอเมอร์สันปัดติดเมเทเล็กยังได้พูลิซิสย้อนกลับมา โควาซิส จ่ายก็ติดเนปโป้บอลมาแล้วครับออกมาเฟมี่ อาชิต้าเล่นไม่ได้แล้ว แต่ว่าเชลซียังได้อยู่นะครับกองเต้ แหวกแล้วให้เอเมอร์สันแล้วชิงที่กองเต้โอ้โหแมอเลสแมคคาที่โอ้ต้องบอกว่า super save เลยครับโอ้ ทางมันสวยครับแล้วตรงนั้นเนี่ย ตรงกลางคู่เซนเตอร์นี่ว่างเลยนะครับโอ้โห เชลซีเปลี่ยนอีกคนนะครับ ฮัสสันโอดอยครับแทนวิลเลียนฟริซิตปล่อยลูกเตะมุมมา เป็นเบนเดครับมองทิ้งออกหลังครับลูกเตะมุมอีกครั้งของเชลซี ดูจังหวะขึ้นก่อนนะครับโอ้โหไม่นั้นนี่อาจจะเสร็จ บัชเชยี่ได้นะครับ ลูกเตะมุมของเชลซี โพลิซิสเปิดมาเบอร์ทรานว่า พุ่งเข้ามาโมงแบบนี้เนี่ยโอ้เสียวเลยนะครับโอ้แฟนเซาแธมป์ตัน ลูกเตะมุมอีกครั้งครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับของเชลซี เป็นฮัสสันโอดอยครับ ฮัสสันโอดอยเปิดติดเบอร์ทราน ได้ทุ่มต่อครับเชลซี ฮัสสันโอดอยครับทุ่ม โปริซิส ซูมามาที่บัคลี่ครับย้อนกลับมากองเต้ โอ้โหกองเต้ดู บัคลี่ย้อนมาที่กองเต้บัคลี่ไหลมาที่บัชช่วยยี่โดนคานโอ้โห โอ้ยังแค่ 1-0 ครับมาโอ้สวยอีกแล้วครับจังหวะนี้ของทางเชลซีครับ โอ้โห แต่ว่าบัชช่วยยี่ยิงชนการครับว่า อย่าง 1-0 เท่าเดิมแล้วซัมตันสวนมา โทโมริเอ้า ยังได้บูฟาวติดซูมากองเต้โควาซิส โพลิซิสครับมาที่รอดบัคลี่ เอเมอร์สัน บัคลี่ครับย้อนกลับไปที่โควาซิสซัมตันในเกมนี้ โอกาสยิงแทบ น้อยครับ บูฟาว ไม่ผ่านโทโมริแล้วครับอาปักลี่ โอดอย อาซันโอดอย ข้ามมาที่พูลิซิสนะครับ บัชเชยี่ เอเมอร์สันปริ้น เราเสียบอลให้กับฝั่งซัมตันแต่ซีเฟนก็จ่ายเสียติดเอเมอร์สันนะครับบัคลี่แล้วก็ซิลิกโซเลสก็ตัดได้บอลของซัมตันแล้วครับ เบอร์ทรานวางยาวข้างหน้าแมนกับอิงส์ บูฟาวกลับมาที่นี่อิงส์เสร็จอาร์คิเวต้าต้องหวดทิ้งออกมาครับ
Stamford Bridge, show your appreciation for today's man of the match,
กำลังเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้าย ครับ เชลซีนำเซาแธมป์ตัน
number 28,
1-0 ซิโซเลสวางยาวโอ้แรงครับแม่
Azpilicueta.
ไม่ทันแล้ว เจเนโป้ครับแล้วส่งทางด้านโรเมโอครับลงไป เหลือเพียงแค่ไม่ถึง3นาทีครับ ทดเวลา
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
เกปาครับ เป่าที่พูลิซิส แต่ไม่แม่นแล้วอาร์ที่เชน ล่อง ซิโซเลส ซีเฟนหลุนประตูตีเสมอครับของทางเซาแธมป์ตันวอร์ดพราวส์ ฮอยแบก อิงส์ข้ามมาฟูฟาวมาที่อิงส์ไม่ผ่านอาซิโอตาแล้วก็จบเกมครับ เชลซีครับเฉือนชนะเซาแธมป์ตันได้1-0ครับประตูชัยจากเซซ่าอาซิโอตาครับ ตั้งแต่ครึ่งแรกครับนาทีที่31นะครับ ก็มาลุ้นกันว่าของจริงในวัน พฤหัสที่26ธันวาคมนะครับหลังคริสต์มาสนะครับ ว่าจะจบอย่างไรครับเชลซีกับเซาแธมป์ตัน วันที่ลงคลิปนี่ Merry Christmas นะครับวันที่25ธันวาคมครับของจริงแข่ง26นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับกับ 5G Bet King ครับ add ไลน์ไปที่ @55gbet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุดณขณะนี้นะครับ ครับ ก็ ลาทุกท่านไปนะครับก็ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ แล้วลาทุกท่านไปเลยนะครับ Merry Christmas อีกครั้งนะครับสวัสดีครับ